วัดทับมาตั้งอยู่ณตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง เดิมมีชื่อว่าวัดหัสดรคูหาคงคาล้อม เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง มีอายุการสร้างหลายร้อยปี ภายในวัดทับมามีโบสถ์ที่สวยงาม รายล้อมไปด้วยธรรมชาติให้ความรู้สึกที่ร่มรื่น เย็นสบายตา วัดทับมาได้รับการพัฒนาเรื่อยมา เพราะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมขลังรูปหนึ่งในระยอง และหลวงพ่อนิด ญาณรังสี หรือพระครูวิสุทธิญาณ อดีตเจ้าอาวาสวัดทับมา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้แก่กล้าวิชา เปี่ยมด้วยเมตตา นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อชู พระครูโสภิตธรรมสาร ที่เป็นผู้ร่วมพัฒนาวัดทับมา และยังเป็นที่นับถือของคนในท้องถิ่น ปัจจุบันมีเหรียญหลวงพ่อชู หลวงปู่ขาว หลวงพ่อนิด ให้ได้สักการะบูชาที่วัดทับมา ภายในวัดทับมา มีเจดีย์เก่าสันนิษฐานว่าอายุราวๆ100 กว่าปีมาแล้ว ตั้งอยู่เคียงข้างโบสถ์เก่าวัดทับมา และขอนไม้ตะเคียนโบราณที่ขุดพบในคลองทับมา นอกจากนี้ภายในวัดทับมายังมีศาลถ้ำม้าที่มีประวัติยาวนานและเป็นตำนานเล่าขานอันโด่งดังในระยอง เราสามารถเข้าไปไหว้เคารพบูชาและขอพรได้อีกด้วย เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาไหว้พระขอพรที่วัดทับมากันได้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ